วันนี้มารีวิวตัวนี้ครับ พวงกุญแจ ของ ยี่ห้อเชอร์กิต นี้ผมไม่รู้อ่านออกเสียงถูกหรือเปล่านะ หลายชิ้นเลยนะที่เขาทำมาให้สำหรับ Zontes นะครับวันนี้ผมก็เลยจะมาใส่ตัวนี้พวงกุญแจมัน ตัวนาฬิกาที่ทำเหมือนเป็นนาฬิกาข้อมือผมไม่แนะนำให้ใช้นะครับเพื่อนๆหลายคนเนี่ยหลุด ตัวนี้หลุดออกจากข้อมือนะครับมันไม่ค่อยแน่นนะครับ ทีนี้ก่อนหน้านี้ถ้าเพื่อนจำได้ผมเคยรีวิวตัวพวงกุญแจที่มาใส่กับตัว Zontes ไปแล้ว เป็นเหมือนหนังอะแต่ว่าใช้ไปสักพักหนึ่งผมรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบอะ มัน จะเรียกว่าไงอะงานมันก็ตามราคาครับ มันไม่แพงมากนะครับตัวนี้ให้อะไรมาบ้างให้ดูเดี๋ยวเพื่อนๆดูแล้วกัน ให้หกเหลี่ยมมาเพื่อไขนะครับแล้วก็ให้นี่ สายคล้องเป็นเชือก ซึ่งสายคล้องเป็นเชือกเนี่ยถือว่าสวยนะสวยเลยแหละเอาจริงๆผมว่าสวยเลย มีไขควงเพื่อมาไขน็อตตัวนี้เพื่อที่จะมายึดตัวนี้หลักการคล้ายๆเดิม นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นเชือกทำมาสวยเลยรมดำมา ตัวนี้ผมซื้อเป็นสี เหมือนไทเทเนียมนะครับสีเงินสีเทาๆนะแล้วก็ตัวนี้พระเอกของเรานะครับนี่ Made in China นะ ข้างในเขาห่อมาไว้เป็นกันรอยนะครับใช้ไปเดี๋ยวก็เป็นรอยแหละนี่ไงหน้าตาแบบนี้ สวยไหม โอ้ยโคตรสวยเลยบอกเลย สวยจริง นะ เราทำอะไรกับมันได้บ้างก็โอเคหกเหลี่ยมที่เขาให้มาไม่ต้องไปหาเครื่องมืออะไรเขาให้มาหมดแล้วนะครับ ใส่เข้าไปได้เลยใส่ให้เพื่อนดู ใส่ให้เพื่อนดูนะครับเนี่ยเราก็ไขตัวนี้ออก ไขตัวนี้ออก ปึ๊บ ไขให้เพื่อนดู ถ้ากลัวว่ามันจะหลุดหรืออะไรก็ใส่กันคายได้นะครับน้ำยากันคายแต่ผมว่ามันอยู่กับตัวมันอาจจะไม่หลุดแต่เพื่อเอาชัวร์ก็ได้นะใส่กันคายก็ได้นะครับ ไขออก ไขออกมาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยมันจะแยกเป็นสองส่วนแบบนี้ มันจะมีเขี้ยวตรงนี้ด้วยเห็นไหม เห็นเขี้ยวไหม ลักษณะคือมันจะ มันจะสอดเข้าไปแบบนี้ อย่างเงี้ยเอ๊บ เงี้ยแล้วก็ประกบ เพราะนั้นเราจะเอาไอ้ตัว กุญแจเราอะ ใส่เข้าไปตรงนี้ครับนี่ ตรงที่เป็นแบตเตอรี่อะจะอยู่ด้านบนนะเรานี้ใส่เข้าไป สอดเข้าไป ปั๊บนี่ ปั๊บปั๊บปั๊บ ดูก่อนนะ ให้เขี้ยวมันตรง โอเค เนี่ยพอเขี้ยวตรงปั๊บเราก็จะขันน็อต น็อตก็จะใส่เข้าไปผมซื้อเป็นสีไทเทเนียมนะเหมือนสีเงินเงินสีเทา ผมซื้อเป็นเหมือนสีเทามาครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูไขให้เพื่อนๆดูก่อนแล้วกันนะจะได้เห็นภาพนะ <coughs> นี่เข้าไปแบบนี้ ชงแวบ เห็นไหม หน้าตาแบบนี้ สวยเลยเป็นไง ถามว่าหลุดไหมไม่หลุดหรอกเนี่ยอยู่แน่นอนไม่มีทางที่จะหลุดเลยนะครับยกเว้นไอ้ตัวยางคล้องขาดนั่นอีกเรื่องหนึ่งครับ แล้วก็ตัวนี้ เราก็จะไขน็อตเข้าไป มันเป็นไขควงที่เขาให้มาอยู่แล้วเป็นปากแบนนะครับ ก็ไขเอาไอ้ตัว น็อตตัวนี้ออก นี่ แล้วเราก็คล้องเข้าไปนี่ ช่องแวบ เดี๋ยวให้เพื่อนดู <coughs> มือผมมันใหญ่ด้วยบังมองไม่เห็นอีก ปึ๊บเรียบร้อยเป็นไง สวยไหม สวยเลยนะขอบอกแล้วเนี่ย เขาให้ตัวห้อยมาด้วย สวยเลยงานเชือกสวยดูดีตัวนี้เป็นฟรีฮะ ทีนี้เพื่อนบางคนบอกอ้าวแล้วใส่เข้าไปไงวะ อย่างนี้ครับ ตัวเนี้ยสลักเวลามันกดเนี่ย ตัวข้อนี้มันจะหลบเองเห็นเนาะเดี๋ยวผมกดให้เพื่อนดูเห็นไหม มันหลบเองเห็นนะเพราะฉะนั้นเวลาเราใส่เข้าไปเนี่ย ปุ๊บเข้าไปแล้วนะ เรากดตรงเนี้ย ตัวนี้มันจะไหลเข้ามาได้นี่เป็นไง อันนี้ก็ห้อยไว้ เป็นไงสวยไหม แต่สำหรับผมอ่ะผมบอกก่อนว่าตัวผมเองเนี่ยผมมีพวงกุญแจของ ที่ใช้อยู่ประจำ ของรถทั้ง3คันผมก็ใช้นะครับ Night Ice หน้าตาแบบนี้ เห็นไหมเนี่ยผมมีกล่องหลังผมมีตัวล็อกเบรก ใช่ไหม ไอตัวเนี้ย มันถอดเข้าถอดออกได้ด้วยนี่ ใช่ไหมเพราะว่ามอไซค์อย่าง CT ผมอ่ะผมก็จะใช้วิธีอย่างเงี้ยถอดกุญแจไปไขกุญแจหน้ารถเพื่อไม่ให้คอพวงคอตัวแฮนด์มันเป็นรอย มันก็จะทำให้อะไรอ่ะ งาน วัสดุของเรามันไม่เสียหาย ถอดเข้าถอดออกได้พูดง่ายๆ นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นที่เปิดขวดด้วย นะแล้วก็นี่ก็คล้องได้กับเข็มขัดเรา หูเข็มขัดเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมจะไม่ได้ใช้ชุดนี้หรอกชุดนี้ผมก็อาจจะเก็บขึ้นนะ ผมก็เอาออก นี่ผมจะมาคล้องเอาชุดนี้ นี่ คล้องเข้าไปได้เลยนี่เรียบร้อยสวยไหม นะ สวยเลยเป็นไง ดูดีทีเดียว เพื่อนคนไหนสนใจนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับพวงกุญแจของ Zontes นี่ 368G นะครับแล้วก็ตัวนี้ด้วย Night Ice ผมซื้อมาใช้เหมือนกัน มันจะให้มาเยอะนะไอตัวห้อยๆเนี่ยไม่ได้มาให้มาแค่นี้นะให้มาเยอะอยู่นะครับอันนี้ผมถอดออกเพื่อให้มันพอดีกับกุญแจที่ผมมี เนี่ยสวยเลยเห็นปะ งานดูดีทีเดียว เพื่อนไหนสนใจกดที่ตะกร้าได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์มาให้นะครับวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับ EasyEasy6395 เหมือนเดิมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไปได้กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อนๆจะได้ทราบว่าผมมีอะไรคลิปวันนี้ไปละสวัสดีครับ